วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ช่างหลายๆคนเนี่ยควรจะมีเลยนะครับก็คือตัวปั๊มลมนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นของ PUMA นะครับเป็นรุ่นล่าสุดนั่นก็คือรุ่น FORCE นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า FORCE นะครับ PUMA ตัวนี้เนี่ยครับมีคุณสมบัติการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับปั๊มลมนะครับรุ่นใหม่ของ PUMA นะครับผม ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงปั๊มลมเนี่ยนะครับ PUMA เนี่ยก็ต้องว่าเป็นนะครับแบรนด์ของปั๊มลมที่เป็นชั้นนำเลยนะครับในประเทศไทยเนาะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพเลยนะครับทีนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นใหม่ของเขาก็คือตัว FORCE นั่นเองนะครับก็จะมีหลายขนาดนะตั้งแต่ขนาดเล็กที่สุดของผมนี่ก็คือ35 ลิตรนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปจนถึงประมาณ160 ลิตรก็มีนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวขนาดที่เล็กที่สุดที่ผมเนี่ยจะมาใช้ในงานของผม DIY อะไรต่างๆนะครับผม ก็ตัวนี้เลยคุณสมบัติเด่นๆนะครับของเขาเนี่ยก็คือตัวกระบอกสูบนะครับที่ใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับจะมีขนาดใหญ่แล้วก็นะครับตัวกระบอกสูบเนี่ยก็เป็นทองแดงแท้ 100% นะครับแล้วก็เคลือบสารอโนไดซ์นะครับตัวสารอโนไดซ์นี่ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะครับลดเรื่องการเสียดสีนะครับลดความร้อนอะไรต่างๆนะทำให้ตัวการทำงานของเขาเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับตัวขนาดของมอเตอร์เนี่ยก็เป็นขนาดที่ 1,450 วัตต์นะครับแล้วก็อัตราความเร็วรอบในการ ทำงานของตัวมอเตอร์ก็อยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะปั๊มลมได้เร็วถึง 60 วินาทีนะครับก็เต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันนะครับว่า 60 วินาทีเนี่ยเต็มถังจริงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาจับเวลากันนะครับว่าปั๊มเต็มถังเนี่ยก็คือประมาณ 7 บาร์นะครับจากสเปคของเขาก็คือ 7 บาร์ว่าจะสามารถใช้เวลา ภายใน 60 วินาทีได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอ้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ1นาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ การปั๊มลมนะครับภายใน1นาทีได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆบ้างนะครับ ปั๊มลม FORCE รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัว oil free นะครับก็คือจะไม่มีน้ำมันอยู่ในระบบนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลรักษาเนี่ยได้ง่ายนะครับผมทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำงานนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับ เป็นตัวกรองอากาศนะครับดังนั้นเวลาเราเปิดใช้งานเนี่ยนะครับอากาศเนี่ยจะถูกดูดผ่านตัวกรองตัวนี้ไปนะครับผ่านไอ้รูเล็กๆตรงนี้นะครับเข้าไปที่ตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็จะทำการปั๊มอัดอากาศเนี่ยเข้าไปผ่านตัวสายเนี่ยสายท่อนี้นะครับไล่เข้าไปในถังเก็บไว้ในถังนะครับจากนั้นเวลาเราเปิดใช้งานนะครับมันก็จะมีตัวนี่ครับแรงดันบอกอยู่ตัวนี้ก็คือเป็นแรงดันในถังนะครับ เท่าไหร่นะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น หน้าจอของแรงดันตรงทางออกนะที่เราเปิดให้ตัว ลมเนี่ยออกว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะอันนี้เราสามารถที่จะปรับแรงดันในส่วนของตรงนี้ได้นะครับนี้ท่อของตัวลมเนี่ยสามารถออกได้2ทางนะก็มีทางตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อเป็นข้อต่อสำหรับ ตัวหัวต่อได้นะครับตัวนี้ก็สามารถต่อได้เหมือนกันตัวนี้สามารถที่จะเปิดปิดใช้งานได้นะครับ เวลาเราเปิดลมมันก็มาเปิดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้วิธีการใช้งานตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดตัวปั๊มนะครับ เวลาเราอยากให้ปั๊มทำงานอัตโนมัติเราก็ดึงตัวสวิตช์เนี้ยขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ปั๊มทำงานเราก็กดลงนะครับ แค่นี้เองนะครับผม ต่อมานะครับตัว ของ ด้านบนเนี่ยครับเราจะเห็นจะมี cover นะตัวนี้จะเป็น cover กันความร้อนเนาะบางทีเราอาจจะนะครับมาเผลอเลอจับเนี่ยมันก็อาจจะไปโดนตัว zinc นะครับของมอเตอร์เนี่ยทำให้เกิด ความร้อนได้นะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันนะครับเนี่ยป้องกันความร้อนที่อยู่บน zinc นะครับบนมอเตอร์ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปิดได้นะครับปิดไว้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ บอกถึงกำลังไฟนะครับที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะเป็นตัวดิจิตอลนะครับเวลาเราใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานให้ดูนะครับ เนี่ยเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจะมี เห็นตัวเลขนะครับเป็นดิจิตอลเลยนะครับว่ากำลังไฟที่เราใช้อยู่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนาะก็อยู่ที่ประมาณ220นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะของเราก็จะได้อยู่ประมาณ222ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับการใช้งานอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะทำนะตรงนี้นะครับแต่เขาเรียกว่าท่อเดนนะครับท่อเดนเนี่ยเราควรที่จะมาเดนลมเนี่ยทุกวันนะครับหมายความว่าอะไรบางทีเนี่ยนะครับในถังเนี่ยมันอาจจะมีอากาศที่ถูกอัดแน่นแล้วมันจะมีน้ำนะครับ ถูกอัดตัวนะครับเกิดเป็นน้ำอยู่บริเวณใต้ก้นถังนะเราควรที่จะมาเปิดนะครับ เปิดตรงนี้ทุกวันนะเพื่อให้น้ำที่อยู่ในถังเนี่ยระบายออกมานะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดการกัดกร่อนอยู่ภายในถังได้นะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับเขาจะแถมตัวสายลมนะครับสายเป่าลมเนี่ยมาให้ด้วยนะครับของ PUMA นะครับยาวเนี่ย10 เมตรเลยนะครับสามารถลากไปใช้งานได้ไกลเลยทีเดียวนะครับ วิธีการก็ทำการต่อนะครับต่อแบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับจุกตัวนี้ไปใส่นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลากปั๊มไอ ตัวสายลมเนี่ยไปฉีดที่ไหนก็ได้นะ ก็นี่นะครับอันนี้เป็น ปืนลมนะครับของ PUMA เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองใช้ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะคือ นะครับเราก็เอาตัวเนี้ยใส่ครับเลยนะครับแค่นี้เองนะ ก็พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมอันนี้ยังไม่มีลูกนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองในการนะครับยิง กับปืนลมนะครับให้ดูนะครับ ก็นี้ใส่พร้อมใช้งานแล้วนะผมจะลองยิงให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องใช้ลมให้พอเหมาะนะครับกับ ตัวเครื่องเขาตัวนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน100 psi นะครับหรือประมาณสัก 5-6 บาร์นะครับเราก็ปรับนะครับ ปรับตัวเครื่องให้เหมาะสมนะครับตรงนี้ เนี่ยปรับตรงนี้นะครับปรับตรงนี้เอา พอได้เหมาะสมแล้วเราก็นะครับลองทดลองเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ
ก็สรุปเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้นะปั๊มลมของ PUMA นะครับรุ่น FORCE 35 ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าขนาดเนี่ยเหมาะสมกับผมมากๆเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยเน้นในเรื่องของงาน DIY ต่างๆนะครับงานพวก นำของเหลือใช้เนี่ยมาใช้งานนะครับอย่างเงี้ยนะผมว่าเหมาะสมมากๆเลยนะครับแต่ในความจริงเนี่ย Force เขาก็มีหลายรุ่นนะครับจะเป็นขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างนะครับเป็นอู่ซ่อมรถหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับแต่สำหรับตัว35เนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับงาน DIY ต่างๆนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยคิดว่าในอนาคตเนี่ยผมน่าจะมีงานหรือว่ามีเครื่องมือที่เกี่ยวกับลมเนี่ย มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับไฟฟ้าเป็นหลักนะแต่พอมาได้เป็นใช้เครื่องมือเกี่ยวกับลมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันให้พละกำลังอะไรต่างๆนะครับดีกว่านะครับดังนั้นนะครับในการรีวิวในครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจในส่วนของปั๊มลมอยู่นะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจในตัวนี้นะครับผมจะ ทำการแนบลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้แล้วก็ในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ